เมตตา แผ่ลงมาสู่ห้องดวงใจ ดวงจิตพ่อเลิศวิไล นำพาไป
มีเงินมีทองมีการมีงานดีๆ
สู่
สุขภาพแข็งแรง วาริวาปูราปาริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุ สังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมา เตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโก ภะวะ ทะนสุวิ สนิจังวุฑฒาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันเต อายุวันโนสุขังภะลัง
อยู่กับหลวงปู่ใหญ่ของผมนะครับพระครูสิริภัทรประยุตครับหลวงปู่นี่บวช ตอนปีพศเท่าไหร่ครับ จำได้ไหมครับ
ปีเราบวชเณร เราบวชเณร
อ๋อครับ
สองพันห้าร้อยสิบเอ็ดเราบวชเป็นสามเณร
ครับ
อยู่ที่ วัดบ้านกุดช้าง ตำบลบางแฝก อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ มีหลวงพ่อ พระครูอรุณคุณากรหรือหลวงปู่เนิน เจ้าคณะตำบลตลาดโพ เป็นพระอุปัชฌาย์บวชให้ ที่นั่น บวชเสร็จแล้ว ก็ไปจำวัดอยู่ที่วัดเมืองแฝก อยู่ได้ประมาณ หนึ่งเดือน แล้วก็มาจำอยู่ที่วัดบ้านหนองปลิง อยู่ได้ประมาณ สามอาทิตย์ เสร็จแล้วมันจวนจะเข้าพรรษา ก็เลยเดินทางจากบ้านหนองปลิง มาอยู่กับหลวงพ่อ หลวงพ่อพระครูอรุณคุณากรหรือว่าหลวงปู่หลวงปู่เนิน ซึ่งเป็นวัดของประชา มาอยู่ด้วยเพื่อที่จะศึกษาเล่าเรียน ปริยัติธรรม ตั้งแต่ปีนั้นมา สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ถึงสองพันห้าร้อยสิบสาม ก็สอบได้นักธรรมชั้นตรีชั้นโทชั้นเอก ปี ปีสองพันห้าร้อยสิบสี่ ก็ เดินทางมาเรียนบาลี อยู่ที่วัดประชาธรรมาราม อำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมา เป็นเวลา อยู่หนึ่งปี ได้ทำพิธีข้อสอบแต่ไม่ผ่าน ไม่ผ่านบาลี จึงมี รุ่นพี่เขา รุ่นพี่เขาซึ่งเขาเป็นเณรใหญ่แล้วก็มีหลวงพี่มหา ที่อยู่บ้านหนองปริงคือมหาวิกรม ท่านอยู่วัดท่าสีทอง อำเภอ อำเภอบางกรวย อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี ท่านมาที่บ้านแล้วก็มีรุ่นพี่เขา ติดตาม อาจารย์มหาไปหลายรูปเราก็เลยอยากไปกับท่านอาจารย์มหา ไปเรียนบาลีอยู่ทาง นนทบุรีหรือกรุงเทพความตั้งใจไว้อย่างนั้น ก็เลยไปไปด้วยกัน ไปด้วยกันหลายรูป แต่ปรากฏว่าไม่ได้อยู่ที่ ไม่ได้อยู่ที่นนทบุรีไม่ได้อยู่กรุงเทพ หลวงพี่มหาก็เลยนำพาไปฝากที่วัดใหญ่บางปรากฏ ตำบลบางปรากฏ อำเภอ อำเภอเมือง และเป็นอำเภอพระสมุทรเจดีย์ปัจจุบันนี้ อยู่นั่น แต่ปีสองพัน ห้าร้อยสิบห้า สิบหก สิบ สิบห้า สิบหก อยู่ที่วัดใหญ่บางปรากฏ เสร็จแล้ว ก็ หลวงพ่อที่วัดใหญ่บางปรากฏ โดยท่าน หลวงพ่อวิเชียร ท่านเอามาฝาก อยู่ที่วัดหงส์รัตนาราม อำเภอบางกอกใหญ่ กรุงเทพมหานครท่านมาอยู่ เรียนบาลีต่อที่ วัดหงส์รัตนาราม ในปีสิบหกปีที่เขา มีเรื่องกันถนอมประพาสนั่นแหละหลวงพ่ออยู่นั้นวัดหงส์
ครับ ครับผม
อยู่วัดหงส์คนละ ก็มีเรื่องกัน แล้วก็อยู่ที่วัดหงส์สิบหกสิบเจ็ด สิบแปดสิบเจ็ดสิบแปดก็ได้บรรจุเป็นพระ บรรจุพระ ไปกลับไปบวชบรรจุพระอยู่ที่บ้าน ที่บ้านเกิด ตำบลหนองแฝกอำเภอลำปลายมาศ โดยมาบวชที่วัดเวฬุวัน บ้านตะไคร้ ตำบล ตลาดโพ ซึ่งมีหลวงพ่อ พระครูวิทูลธรรมาภรณ์ เจ้าคณะ อำเภอลำปลายมาศเป็นพระอุปัชฌาย์บวชให้ แล้วก็มีหลวงพ่อพระครูวิสุทธิมงคล เจ้าคณะตำบลโคกสะอาดเป็นพระธรรมวาจาจารย์ มีเจ้าอธิการบดีเจ้าคณะตำบลบางแฝก วัด บ้านบุโพ ตำบล ตลาดโพ อำเภอระเบมาศเป็นอนุสาวนาจารย์ บวชเสร็จแล้ว ก็กลับไปที่ วัดหงส์รัตนาราม อยู่ที่หงส์รัตนารามจากวัดหงส์รัตนาราม ก็ เลยมาสมัครสอบบาลีประโยคหนึ่งสอง ไม่ลงสอบที่วัดหงส์ก็ลงสอบที่บุรีรัมย์ ลงสอบที่บุรีรัมย์เลยมาสอบประโยคหนึ่งสองที่บุรีรัมย์ ก็ปรากฏว่าโชคดีโชคดีในปีนั้นก็ ทั้งจังหวัดบุรีรัมย์ปรากฏสอบเราได้คนเดียว
อ๋อหลวงปู่สอบได้องค์เดียว
ทั้งบุรีรัมย์ทั้งจังหวัดสอบเราได้คนเดียวประโยคหนึ่งสอง หลวงพ่ออดีตเจ้าคณะจังหวัดบุรีรัมย์วัดอีสานท่านก็ ท่านก็ชมเชยท่านก็ดีใจ เสร็จแล้วก็ กลับคืนไปที่กรุงเทพ วาสนาหรือโชคชะตาของเรามันไม่สมพงษ์กับกรุงเทพ
ครับ
เนื่องจากว่าการ บิณฑบาต มันไม่มันไม่สะดวกสบายเหมือน บ้านนอกเรา เราก็จะมี โยม อุปถัมภ์ของใครของมัน ถ้าบินไปก็บางทีเราเดินไปโยมจะใส่บาตรหรือพระเดินไป เขาก็มาดูว่าไม่ใช่พระของเขา
อ๋อครับ
เขาก็ไม่ใส่ให้เขาก็เอากับข้าวเขาไปเก็บในบ้านเขาเขาก็รอพระเขา เราก็เลยโอ้ ดวงของเราไปสมพงษ์กรุงเทพมากก็เลยถอนตัวออก สู่บ้านนอก ถอนตัวออกสู่บ้านนอกก็ไปหลายๆที่ ไปหลายๆที่ไป ที่ วัด วัดพระธาตุเพชรบูรณ์มีหลวงพี่มหาประโยคแปดท่านอยู่เป็นผู้ช่วยเจ้าวาดอยู่ วัดธาตุเพชรบูรณ์ ท่านก็บอกว่าให้ไป เราก็ไม่ไป เราเรายังไม่ไปหลวงพ่อว่าอย่าไปเลย อยู่กับหลวงพ่อช่วยหลวงพ่ออยู่ที่ก่อนอย่าเพิ่งไปอ่ะ หลวงพ่อเลย ช่วยหลวงพ่อ ต่อมาอยู่ไม่ได้ต้องออก ไปชัยภูมิ ไปชัยภูมิก็ แล้วก็ บอกรับ ก็บอกรับ ก็เลย ยกไม่ให้ไปอีกก็ไม่ได้ไป ไม่เป็นไปมันมันไม่ไหวก็เลยมาที่มะเกลือเก่า ลงมามะเกลือเก่าเลยนะ ลงมามะเกลือเก่าก็เลย หลวงพ่อ พระครูสารณการบริรักษ์หลวงปู่จันทร์ก็ให้อยู่นี่ก่อน หลวงปู่สุรินทร์ หลวงพ่อภูวรรณการโควิดก็อยู่นี่ก่อน พระครู ปัญญาวัฒนากรหลวงพ่อนัน ก็อยู่นี่ก่อน หลวงปู่ศรีก็ว่าอยู่มะเกลือเก่าดีแล้วอย่ามาอยู่จันทร์ของหลวงก่อน ใกล้ๆมาอยู่ นี่ เราก็ไม่อยากอยู่ แต่ว่าอยู่ไปอยู่มา ด้วยความรัก ของญาติของโยม โยมก็ กับพระ ปรากฏว่าโยมคนดีมาก โยมก็ดีมากในความรัก ในพระเจ้าพระสงฆ์เป็นอย่างดี แล้วก็ให้ความดูแลพระเจ้าพระสงฆ์เณรน้อยเป็นอย่างดี พูดคุยกับญาติกับโยมก็เลยเข้ากันเข้ากันกันไปได้ แล้วก็เลย จำ จำใจเจ้าของอยู่กับโยมพอโยมก็ขอร้องว่า ให้อยู่ให้อยู่นี่เถอะ ถ้าอยู่ได้ ก็อยู่ไปเรื่อยๆเขาบอกเขาจะไม่ทอดทิ้งอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะให้ความดูแลอุปถัมภ์ไปเรื่อยๆเราจะไม่ทอดทิ้ง ได้กล่าวกับป่าโปร่งว่าถ้าอย่างนั้นอยู่ได้ก็อยู่ อยู่ไม่ได้ก็ไม่อยู่นะอะไรอย่างเงี้ยว่าไม่เป็นไร แต่ถ้าตั้งแต่นั้นมานั่นแหละ
กี่ปีแล้วครับหลวงปู่
อ้าวอย่างนี้แหละสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดมาอยู่
โอ้สองพันร้อยยี่สิบเอ็ด
มาเข้าพรรษา
ก็ สี่สิบสี่สิบห้าปีละ
สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่เป็นเจ้าวาด สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่เป็นเจ้าวาด ทีนี้ สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เป็นเลขาหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอสูงเนิน
สมัยนั้นใครครับ
หลวงพ่อพระครูสารการบริรักษ์
อ๋อครับ
สองพันห้าร้อยยี่สิบสามสิบหก ก็มาเป็นเจ้าคณะตำบลมะเขือเก่า มาเรื่อยๆอยู่นี่แหละเอาเอาแค่นี้แหละ
ครับ
เดี๋ยว
ปีหลวงอ่ะตรงนี้นะหลวงปู่เกิดปีอะไรครับ
นะ ของเรานี่มัน มัน มันกึ่ง
ครับ
มันกึ่ง พ่อกับแม่นั้นบอกว่า ปี ปีเก้าห้า
ครับ
ปีมะโรงพ่อกับแม่บอกว่าเก้าห้า พ่อกับแม่ แต่ปรากฏออกมาใน ไม่ในในสำเนาทะเบียนบ้านมันเป็นปี เก้าสี่มันเป็นปีเถาะไป เป็นการเถาะไปพ่อกับแม่บอกว่าปีเก้าห้าปีมะโรง แต่ว่าออกมาในสำเนาทะเบียนบ้านมันออกมาเป็นปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ไป
ยึดเอายึดยึดตามเอกสารหลวงนะครับ
ก็เลย มาเอกสารก็เลยเอาเอกสาร
ก็เจ็ดสิบสองปี
ก็เลยเอกสาร ก็เลยตามเอกสารก็เลยตามนี้
เก้าหกทำไมพี่ เก้าสี่เก้าสี่เจ็ดสิบสองเนาะ ครับก็กราบหลวงปู่ครับวันนี้ก็ได้มากราบหลวงปู่วันนี้วันดีวันเกิดหลวงปู่นะครับ
ใช่ใช่ ก็เลยเราก็เลยเป็นคนสองปีเลย
ครับผม